สวัสดีค่ะ เด็กๆ และผู้ปกครองชั้นอนุบาล 1 วันนี้คุณครูพี่ตั๊กมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วย กลางวันกลางคืนในกิจกรรมย่อย กิจวัตรในตอนกลางวันมาให้เด็กๆ ได้ทำกันค่ะ
กิจวัตรประจำวันเริ่มตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้า อาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน รับประทานอาหารเช้า เที่ยง ไปโรงเรียนและทำกิจกรรมต่างๆ ออกไปเดินเล่นในวันหยุด ออกไปซื้อของ ช้อปปิ้ง
ค่ะ เด็กๆ เห็นกิจวัตรในตอนกลางวันที่คุณครูได้นำเสนอให้เด็กๆ ดูแล้วใช่ไหมคะ คุณครูอยากถามเด็กๆ ว่า ในตอนกลางวันเด็กๆ มีกิจวัตรประจำวันอะไรบ้างที่เด็กๆ ทำกัน ให้เด็กๆ นะคะ บันทึกคลิป และส่งกลับมาให้คุณครูทางไลน์กลุ่มนะคะ และเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย